สวัสดีครับทักทายผู้ติดตามนะครับคลิปนี้มีเหรียญมารีวิวแบ่งปัน1เหรียญนะครับก็เป็นเหรียญที่ ผมได้มาในวันนี้นะครับ โอเคนะครับมาดูรายละเอียดกันนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็ พบเจอในระบบหมุนเวียนค่อนข้างจะน้อยนะครับแต่ก็คือมีการพบเจอกันอยู่นะครับอันนี้ไม่ใช่เหรียญชำรุดนะครับ นี่นะครับไม่ใช่เหรียญชำรุดนะครับ ดูลักษณะเบื้องต้นนะครับ เหมือนเหรียญ10 บาทนะครับก็คือเป็นโลหะ2สีมีขอบนอกแล้วก็ไส้ใน เหมือนเหรียญ10 บาทนะครับ <coughs> สรุปง่ายๆนะครับอันนี้คือเหรียญดิบ หรือว่าเหรียญตัวเปล่านะครับของเหรียญ10 บาทที่ยังไม่ได้ทำการปั๊มไม่ได้ทำการตีขึ้นรูปนะครับ อันนี้คือเหรียญดิบก่อนปั๊มอันนี้คือเหรียญที่ปั๊มแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วเรารู้ได้ยังไงว่าเหรียญตัวเนี้ย ไม่ใช่เป็นเหรียญเอาไปเจียแต่งมานะครับ อันนี้นะครับดูก่อนอันนี้ก็คือไม่มีขอบเฟืองนะครับ เป็นเหรียญดิบ นี่นะครับยังไม่ทำการปั๊มไม่ทำการตีนะครับการตรวจสอบเราตรวจสอบไม่ยากนะครับ คือเราใช้วิธีการชั่งน้ำหนักนะครับก็คือเหรียญไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่ผ่านการปั๊มแล้วหรือว่าเหรียญดิบที่ยังไม่ได้ทำการปั๊มนะครับน้ำหนักก็จะต้องเท่ากันนะครับ ตามทฤษฎีน้ำหนักต้องเท่ากันนะครับแต่ว่าเหรียญจริงน้ำหนักอาจจะ ห่างกัน 0.0203 อะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะครับเดี๋ยวมาดูเหรียญปกตินะครับคือเหรียญปกติเนี่ย น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 8.5 กรัมนะครับมาตรฐานเลยนะครับ อันนี้เหรียญที่สภาพดีๆเลยนะครับ เนี่ยตัวอย่างเหรียญสภาพดีๆเลยนะครับ ปี 49 สภาพดีๆน้ำหนัก 8.49 กรัมนะครับคราวนี้มาดูเหรียญดิบเหรียญตัวเปล่าที่มีหลุดลอดออกมานะครับ นี่นะครับ น้ำหนักก็จะประมาณว่าใกล้เคียงกันนะครับในคลิปนี้ก็น้ำหนักเท่ากันนะครับก็ประมาณ 8.49 นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็คือไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับคือคนที่จะซื้อเหรียญตัวเนี้ย ก็ต้องมีความเข้าใจ เรื่องของคุณสมบัติของเหรียญน้ำหนัก อะไรประมาณนี้ บางส่วนแล้วนะครับใครที่จะซื้อนะครับก็คือผมก็อธิบายตามนี้เลยนะครับเหรียญดิบเหรียญตัวเปล่าไม่ทำการปั๊มขึ้นรูปนะครับเหรียญนี้แบ่งปันในราคา เหรียญละ 1,000 บาทนะครับก็ประมาณว่ากึ่งโชว์กึ่งขายแล้วกันนะครับผมเคยได้มา ได้มา 2-3 เหรียญนะครับเหรียญแรกที่ผมขายไปเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วนะครับ รู้สึกว่าจะอยู่ที่เหรียญละ 2,500 บาทนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะ การพบเจอมันน้อยนะครับแล้วก็ต่อจากนั้นราคาก็ปรับลดลงเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามีการพบเจอกัน บ่อยขึ้นนะครับแต่ก็คือไม่ได้บ่อยมาก เหรียญนี้นะครับแบ่งปันในราคาเหรียญละ 1,000 บาทนะครับย้ำนะครับว่ากึ่งโชว์กึ่งขายนะครับขายไม่ได้ก็คือเก็บไม่ได้ซีเรียสนะครับส่วนใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อทาง LINE นะครับ LINE ID ที่ผมขึ้นไว้ให้ ด้านล่างขวามือนะครับ 1,000 บาทส่งฟรี EMS นะครับเป็นเหรียญดิบของเหรียญ10 บาทเหรียญตัวเปล่ายังไม่ทำการตียังไม่ทำการปั๊มขึ้นรูปนะครับเหรียญ10จะพบเจอได้น้อยกว่าเหรียญอื่นๆนะครับเหรียญ5 บาท ก็จะพบเจอบ่อยกว่าเหรียญ10นะครับส่วนเหรียญ1 บาทอะตัวเปล่าพบเจอบ่อยมากนะครับอันนั้นก็คือหลักร้อยนะครับ100 150ประมาณนั้นนะครับเหรียญ1 บาทตัวเปล่าเพราะว่าพบเจอบ่อยนะครับส่วนเหรียญที่หายากก็คือเหรียญ10 บาทตัวนี้นะครับ มีเหรียญเดียวนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อได้นะครับ